โอ้
อุ้ยมึงดู
ยหอมนะหอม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 
เหลืองแล้วเหลืองแล้ว
โอ้
ว้าว
ลาบ
ปลากระสูบต้องลาบ
โอ้พริกเขาดังกูดิ
สูตรได้ครับนี่พี่
สูตรมั่ว แพเป็นสุขนะครับ อันนี้
บ่ได้สิแตกดอกปลา
เจ้าของแพเป็นสุขนะครับ
ขั้นแรกก็ต้อง
เลขาโจ
ยังไงก็ต้องกินเหล้าก่อน
อันนี้เลขาโจนะครับ
กินเหล้าก็ละ
เลขาอบต
ขั้นแรก
มาดูแลถึงที่ เอาลูกพี่ เมนูยังครับวันนี้
โอ้ยสิมีหยังก็กินจังซั่นล่ะถ้าข่อยมาดิบดีบอกว่า หลายคักกุ้งพุ่นน่ะ กูห่างท้องมาใส่กุ้งโอ้ยได้สิแตกปลาสูตรก้างหลายๆเห็นไหม อีนี้ ก้างหลายปลาสูตร ยิ่งปลาสูตรปลาโดตัวนึงตัวใหญ่ยิ่งก็บ่ได้เสียดายอยู่นี่
ไหนเจ้ายิ่งกว่าดูมาถือเองเจ้าอ่ะ
ปลาโดตัวซ้ำนี่ละ บ่ใหญ่ดอกประมาณ2 โลกว่านี่ล่ะ
ซ้ำของเจ้านี่แหละ
2-3 โลนี่ล่ะแต่ว่าหั่งบ่ได้สิแตก
นี่แตกตัวเจ้า รับตายิ่งแล้ว
ขึ้นนั่นไหม ขึ้นทางแฮนเส้นเดียวเนาะ มันสิอยู่ติ เอาสิแตกซ้ำนี่ละนี่ผลงานนี่เบิ่งนี่
ตำได้กินซ้ำนั่นละเนี่ย
ตาเล็บโตน บ่ฮอเขาบ่ฮอยังมั่นใจว่าปลาหลาย
โอ้ซ้ำนี่ก็อิ่มอยู่ก็บ่ขี้ได้นะเว้ยก็ได้
เดี๋ยว ลูกพี่มาที
เขาบ่ห่อหรอกห่อแต่เรา
สดสดสด
เงินไหล
มาเอามีดอันเอาอุปกรณ์มา
ลูกพี่มันจะปิ้งปลากินครับมันนี่
โอ้ได้หลายอยู่แล้ว
ปลาบูใหญ่ก็ยิงบ่ถึก
เอ้า
บ่ได้ยิง
ปลาไอ้น้อยอยุด ปืนพร้าวเดียว
ไปโจไปยิบมันโซ่แน่
โอ้ตัวบักง่ายตัวนั้นนะ
มานี่ล่ะเคียงเฮาเอาพื้นนี่ล่ะมันยังคัก
เดี๋ยวเอามีดไปนี่
เจ้าตัวเป็นคนเอาไป
พี่ เฮ็ดจะให้คอยกินนี่ ที่ไม่ได้เก็ตมันน่ะ
โอ้ย ยิ่งปลาบงปลาบูปลาคอใหญ่ ปลา นั่นก็ไข่เนี่ยยิ่งปลากระสูบบ่นี่แหมแนวมันกลางหลายมันยากเฮ็ดยากบ่ฮู้ว่า โอ้ยงึดหลาย
มุดน้ำแต่6 โมง
บอกว่าโอ้ยกุ้งหลายกุ้งหลายสิพามากินกุ้งทุย พาข่อยมาลำบากลำบนมาอยู่แพกลางน้ำนี่บ่มีไผเลยนี่ตอนนี้
นี่ดิมีเจ้าของแพนี่
กับข้าวบ่มี
เรือกับเฮีย
เออสวยอีหลี
มีเจ้าของ แพมานั่งเฝ้าอยู่เลย
พาข่อยมาลำบากลำบน
ไปหายังกินก็บ่ได้
เนี่ยเจ้าของแพเป็นสุขนะครับ
เราก็บ่ห่อแต่น้ำปลามันนี่เบิ่งเด้อ
คักอีหลีหมู่เจ้านี่ แต่ละคน
จะเห็นอะไรกินนี่อะไรลูกพี่ นี่
เจ้าว่าเจ้าอยู่กับไผ
เออเบิ่งเนี่ยเนาะ
อยู่กับยศไม่อดตุย
ดูน่ากินนะแบบว่าเหมือน
อาหารเรา
นี่
นี่
ที่เด็ด
ว่าเธอก็ว่า
ก็บอกว่ามันแสบแหละถ้าอย่างนี้อร่อยแน่นอน
เดี๋ยวมันคือแห้ง
บ่แซ่บเลยตี 3หิวข้าวก็หิว
หัวหน้า มันแห้งแล้ว
นั่นแหละเอาลงไป
นี่ครับ
นั่นแหละ
เจ้าของแพมาดูแลเองวันนี้
เติมลงไป
ครับผม
เลขาโจ
มาแบบยังไงก็ไม่รู้
วันนี้ผมมาดูแลเจ้าของแพนะครับ
<laughs>
ผมมาจากหนองบัวลำพูเดินทางมาภูหลวงเมื่อแม่น้ำเลยเขื่อนแม่น้ำเลย
เพราะว่า เจ้าของแพก็เมาค้าง
เพื่อที่จะมาดูแลเจ้าของแพนะครับ อันนี้ เพราะว่าข้าวก็ไม่มีสักห่อ
เมาค้างครับ
ถ้ายิงปลาตัวสองตัวนี้ไม่ได้นะผมบอกเลยว่าอะไรชี้แตกกันเลยมานี่บอกเลย
เรียบร้อยครับ นี่สิได้ง้อมกุ้งแล้วครับกินครับกุ้งน้อย
เอ้ ย
กุ้งน้อยแล้วครับ
มีแต่ซ้ำนี่
<laughs>
มุดลงไป โอ้ ใครหลิ
ตาแดงกุลุดจิริตเยอะ
เอาเดี๋ยวมาลองซิมกันว่าสิแซ่บบ่แซ่บแต่ว่าหน้าตาได้อยู่เด้
ครับ
ก้างบ่ทิ้งเลยครับแล้วก็บังน้อย
นี่คือสูตรของ พี่ยศว่า ทำลาย ก้าง ได้ว่างั้น
ๆนี่แหละ
มันคือผงดี
มันไม่มีเกลือนะครับเราไม่มีเกลือกัน
โอ
เอาละครับ
วู้
้
ย
ยถ้ามีแต่ไข่นะซ้อยใส่นะโอ้โห
น่ากินน่ากิน
โอ้ยอยู่กับยศไม่อดตุยอีกแล้วงานนี้
เราใช้พริกแล้วบ่
ใส่แล้วเนาะ
โอ้
อุ้ยมึงดู
ยหอมนะหอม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 
เหลืองแล้วเหลืองแล้ว
โอ้หอมหอม
ว้าว
จากปลาที่ว่าไม่น่ากินด้วยเนี่ยปลาอื่นชาวบ้านเขาบอกกินกันเลยปลาสรุปด้วย
โอ้ย
ลาบ
ปลากระสูบต้องลาบ
โอ้พริกเขาดังกูดิ
สูตรได้ครับเนี่ยพี่
สูตรมั่ว
สูตรได้อีกแล้วนี่ อ๋อใช่
เขาดัง
ของแท้ บ่แซ่บบ่ต้องกินมื้อนี้
นี่เบิ้งหอยยิงปลาว่าไดนี่มั้งนี่ ฝีมือบ่นี่
โอ้ ย
เอ้ยปลาขี้กะ
บ่อายยิ่งมากบ่ถามอีหลี
ยิ่งถือบ่นี่ ตัวหน่อยยิ่งยากนี่
ชะโดรุ่นนี่ไหมโอ้ย
ยิ่งบ่ถึก
รุ่น ยิ่งถือกอยู่มันบ่ได้มันห่างแค่เซนเดียวนี่
บ่ลูกดอกมันถูกนะมั้ย ดอกมันถูกครับบ่ได้แต่งมาไหม
โอ้ยสมหิวเลยเนี่ยสมหิวมากเลยนะ
อู้ยน่ากินน่ากิน น่ากินน่ากินตอนนี้ตี
เอา
3 ตี 4เลยนี่
ตี 3ครับ
เอาน้ำมาอีกน้ำมาอีก น้ำมาอีก
อีกหน่อยก็เช้าแล้วไม่รู้เราทำอะไรกันอยู่
ว้าวพี่น้องเบิ่งดู ตอนแรกผมคิดว่ามันจะไม่น่ากินนะ แต่พอทำออกมาแล้วอู้ ได้อยู่นะเนี่ย อาจจะไม่มีข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะแต่ว่า ก็ได้อยู่ มีรสดีผงชูรสนะ รสดีเพื่อความเค็มแต่เกลือเราไม่มี
ผมก็ว่าน่าอร่อยนะเนี่ย
อ่ะชิมดูดิ
ลองชิมมึงครับ
มา
ชิมมึงชิมมึง
เอามาลองชิมดู
โจเขามาชิมมึงครับ
มา
ครับครับครับ
เอาชิมมา
เป็นทดลองกัน
โอ้ยนี่แล้วนี่หมูมันสุกนี่
ชิม
ขอลองหน่อยนะ
เอา
เอาลองน้ำกันเลยลองน้ำกันเลย
ให้เชฟให้เชฟให้เชฟ
ลองด้วยกันเลย เราโรยโซยุลงแล้วใช่ไหม
หวี เรียบร้อยครับ
โซยุแสงโสม
อืม
โอ้ยเนื้อขาวดี
โอ้
อือหือ
แซ่บครับ เป็นไงพี่
ว่าอยากพาก
ไม่อยากพลาด
อืม อืม
โจชิมมึง
ว่าอยากพาก
อืม แซ่บเลยครับ
อุ้ยได้อ่ะ แล้วก้างก็
อ้าว ก้างก็ไม่มี มีอยู่
มีอยู่แต่เราหั่นให้มันน้อย
แต่มันสั้นมันละเอียดเพราะเรา
หั่น
หั่น
อืมอืม
อืม
อืมบ่ตายแล้วขึ้นนี่
ก็ว่าสิปิ้ง หล่อให้ตัดใหม่ใช่ไหม
อืม
<laughs> เงือดลาย
ข้างนอกอาจจะดูแบบ มันอาจจะเข้มนิดนึงนะ
อืม ครับ
แต่ข้างในอ่ะ
ช้ำ
ฉ่ำแล้วก็เป๊ะด้วย ป่ามันสดอีหลีเพราะเขายิ่งใหม่
นะครับ
มาพี่น้องแซ่บๆเหมือนกัน
มาครับ
อยู่กลางเขื่อนแม่น้ำเมยแพของ
แม่น้ำเลย
แม่น้ำเลย
ที่จังหวัดเลย
แพของ
แพของเป็นชื่อแพเป็นสุขครับแพของเลขาโจ
แพเป็นสุขเลขาโจ
ถ้าสนแพเป็นสุขใช่ครับ
ใครอยากมา ติดต่อจากไหน
ก็มีช่องทางติดต่อทาง Facebook
อืม
โจพิทยาไม่ก็ ติดตามกับช่อง Facebook ของพี่ๆก็ได้ครับเดี๋ยวแปะลิงก์ข้างล่างไว้ให้
จัดไปครับจัดไป
ครับผม
ว้าว ฮ้อน
แซ่บไปเลยครับแซ่บไปเลยพี่น้อง
เด็ด
อยู่กับพี่ยศ
ไม่อดตุย
ไม่อดตุยแน่นอน เพราะพี่ยศพากินอะไรก็ไม่รู้
กรอบ
โอเค
มันบอกชื่อเมนูไม่ได้เพราะว่าเราอยู่กลางทุ่งนาเราไม่มีอะไรเลยนอกจาก รสดีกับ
กลางแพกลางแพกลางแพครับกลางแพ
กับพริกป่น ใส่รสดีกับพริกป่นแล้วก็อันเทโซยุลงนิดหน่อยนี่
อันนี้
โซยุโซยุ
โซ ยุแสงโสมแล้วนี่
เราไม่ให้ดูฉลากหรอกเพราะว่าเราหวงฉลากเรา นี่ดูดิ กระดกโชยุซะแล้ว
มือนี้มายิงปลาเนาะ
อืม
บอกว่ามายิงกุ้ง
เออ แมน
แล้วก็ได้ปลากระสูบมา2ตัวปกติปลากระสูบมันจะก้างเยอะ
ใช่
แล้วเราจะทำกินเมนูอะไรมันก็ทำยาก
ใช่
ก็จะหั่นบ้าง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 ทีๆ
อืม
แล้วก็จะ
นี่คือวิธี
พอดีมีกระทะตัวนี้มา
อ๋อ
ก็
โอ้แซ่บเสืออีดีครับ
ใส่เลย
ผมรับรองว่าบ่มีไผเคยกินมาก่อน ปลากระสูบ แบบนี้
อุ้ย
ของแท้
ว่าแล้ว
แซ่บซื้อเนาะ
ไม่มีข้าวมีแต่ปลา
แซ่บเลยครับ
มันมีข้าวกินผมมั่นใจว่า
ยังเหลืออีกนะ
ยังเหลืออีก
ว่าหันแล้วครับ
โอเค เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเจอกันใหม่พรุ่งนี้
เจอกันใหม่ครับ
วันนี้กินปลาก่อน
ถ่ายบรรยากาศให้ดู
โคตรเท่กล่อม
ผ้ากล่อมมาหมดนี่
โอ้ย มันจะแตก
<laughs> ผ้ากล่อม ตอนนี้ภารกิจคือ เก็บของนะครับ เก็บของ เรานอนที่แพนี้เมื่อคืนนี้ เมื่อคืนเราพลาดเป้าไป ไม่ได้ปลา ดู เบิ้งของข่อยพี่น้อง ดูนะ
เอาหอดกีตาร์มานำ
ขนของมาเยอะมาก แต่บ่เป็นหยัง เราไปต่อ ย้ายอ่างครับ ย้ายอ่าง ปลาบ่มีเลย ดำทั่วอ่างถึงตี 3 ไม่มีปลา เดี๋ยว บ่เป็นหยัง โอ้ แต่หมายสวยครับ